สพฐ.เฝ้าระวังการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือ Covid-19 ตามประกาศสบค ข้อกำหนดฉบับที่ 25 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้ให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตแจ้งให้สถานศึกษาในสังกัดติดตามการเคลื่อนย้ายของคนงานที่กลับภูมิลำเนาที่อยู่ใกล้กับสถานศึกษาในพื้นที่ที่มีนักเรียนครูและบุคลากรในสังกัดอาศัยอยู่โดยให้ประสานงานกับสาธารณสุขอำเภอจังหวัดหรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านรวมทั้งฝ่ายปกครองในพื้นที่ตรวจสอบบุคคลที่เคลื่อนย้ายมาในพื้นที่หากพบว่ามีนักเรียนที่อยู่ในครอบครัวหรืออยู่ใกล้เคียงกับบุคคลที่มีความเสี่ยงให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้หยุดมาเรียนและดำเนินการตามมาตรการของสบคและสบคจังหวัดอย่างเคร่งครัด ให้สถานศึกษาและหน่วยงานในสังกัดรายงานให้สพฐ.ทราบโดยทันที
เนื่องจากมีการประกาศ ปิดแคมป์คนงานทั่วประเทศก็อยากฝากท่านผู้อำนวยการนะ ท่านได้แจ้งให้สถานศึกษาให้บุคลากรทุกคนได้ทราบคอยสอดส่องดูแลและประสานกับ ฝ่ายปกครองฝ่ายสาธารณสุขจังหวัดหรือแม้แต่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยคืออสมนะอาสาสมัคร ที่อยู่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ช่วยท่าน หากมีกลุ่มของแรงงานนั้นกลับไปที่ภูมิลำเนาขอให้ท่าน ถือว่าเป็น priority แรกที่ต้องดูแลก็คือว่า หากมีบุตรมีหลาน ที่มาเรียนในโรงเรียนของเราเนี่ย ก็ขอให้ประสานทันทีแล้วก็อาจจะให้กักตัวไว้ก่อนจนกว่าจะมั่นใจนะหรือถ้าเกิดไปแล้วเกิดระบาดทันทีก็ให้ท่านถือว่าเป็นถ้าเปิดออนไซต์อยู่ก็ขอให้ปิด และสิ่งที่ต้องดำเนินการคือ ขอให้รายงานสพฐ.ทันทีนะจะได้มีข้อมูลที่จะดำเนินการแก้ไขแล้วก็ประสานกับทาง คณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดและก็สบคใหญ่ ท่านถือว่าเป็นความสำคัญอันดับแรกนะครับก็ได้รับ การตอบรับจากผู้อำนวยการเขตแล้วว่าขณะนี้ได้ดำเนินการไปแล้ว วันนี้เป็นต้นไปน่าจะมีความเสี่ยงอยู่ไม่มากก็น้อยนั้นก็ขอให้สอดส่องดูแลโดยเฉพาะครูว่าการเคลื่อนย้ายของปัจจุบันเนี่ยมันจะกระทบไปหมดเลยนะฮะขอให้ถือว่า priority นี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในการที่จะให้นักเรียนมีความปลอดภัยไม่ใช่เฉพาะตัวนักเรียนเดียวคุณครูก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยและถ้าเกิดการระบาดหรือการแพร่ในท้องถิ่นแม้ว่ายังไม่ถึงโรงเรียนก็ให้ท่านพิจารณา ประสานกับสาธารณสุขจังหวัดแล้วก็ โรงพยาบาลในท้องที่เพื่อที่จะดำเนินการหามาตรการแก้ไขให้เป็นไปตามมาตรการของสบคอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราต้องช่วยกัน